สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Thanakom Poemp นะครับ จะมานำเสนอหนังสือหรือคู่มือข้อสอบวิชาการคอมพิวเตอร์ และระบบสารสนเทศนะครับ อยากสอบได้ อยากสอบติด เพิ่มความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ เพิ่มความสามารถด้านไอทีสมัยใหม่ จำเป็นต้องอ่านหนังสือคู่มือเฉลยข้อสอบเล่มนี้นะครับ คู่มือเฉลยข้อสอบคอมพิวเตอร์เล่มนี้จะบรรจุข้อสอบด้านคอมพิวเตอร์และไอทีจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ข้อนะครับ ความหนาประมาณ สี่ร้อย หน้านะครับ อ่านทีละนิด คิดตาม และทำความเข้าใจในบทเรียนนะครับ ข้อสอบเราจะมีเฉลยอยู่ท้ายบท ทุกบทนะครับ หนังสือคู่มือเฉลยเล่มนี้จะเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา คุณครู หรือผู้ที่จะสอบเข้ารับราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารพยาบาล ครับ เราเสนอในราคาพิเศษที่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ข้อสอบทั้งหมด สิบ บทนะครับ ตั้งแต่ความรู้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะครับ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ การพัฒนาซอฟต์แวร์และการจัดการฐานข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ความรู้เกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ตและการบริการออนไลน์ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซ และสุดท้ายคือความปลอดภัยและความมั่นคงของระบบสารสนเทศนะครับ สามารถติดต่อซื้อหนังสือหรือคู่มือเล่มนี้ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ tnkeco หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สอง ขอบคุณครับผม